ช่วงนี้อินชาเขียวมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ หมอก็แอบนำอุปกรณ์ลับนะคะ มาใช้ในการชง
เห็นอะไรไหมคะนี่คือโกร่งบดยานะคะอ่าเราปกติเนี่ยแพทย์แผนไทยเขาจะไว้ใช้ทำยานะคะ แต่ว่าด้วยความที่วันนี้นะคะ หมออุ้มอยากกินชาเขียวนะคะ ก็เลย <laughs> ประยุกต์สมชื่อค่ะ ในเมื่อเราไม่มีเซตในการชงชานะคะ เราก็นำอุปกรณ์ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการนำถ้วยนะคะโกร่งบดยามา ชงชาเขียวนั่นเองค่ะ ซึ่งโกร่งนี้นะคะ ปกติเนี่ยจะใช้สำหรับยาที่ทำปุ๊บใช้ปั๊บทำปั๊บใช้ปุ๊บในขณะนั้นเลยนะคะ อย่างเช่น ยากวาดลิ้นเด็ก เออ เอายามหานินดำๆนะคะ บดบดปุ๊บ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 นะคะ ใส่น้ำกระสายยาปุ๊บอ่ะปาด เสร็จแล้วทีนี้คนที่เป็นโรคผิวหนังนะคะ เคยเห็นไหมคะที่เขาเอาใบไม้มาพอกเนี่ยเออเขาก็จะเอาฉีกใบไม้ปุ๊บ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 นะคะ โยนลงไปใส่เหล้าขาวนิดนึงนะคะ เพื่อเอาแอลกอฮอล์สกัดแล้วก็โบ
บดบดบดอ่ะบดไปบดไปบดไปอ่ะ
บดเสร็จปุ๊บอ่ะควักนะคะเอาช้อนตักนะเออ ปาดแผลเลยอะไรประมาณนั้น เป็นหนึ่ง